นึกถึงเรื่องงานถักทุกคนจะนึกถึงโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียน นึกถึงเรื่องอุปกรณ์ถักทุกคนจะนึกถึงร้านโอโซ่พาณิชย์ เราคือคนคนเดียวกันนะครับ เราคือ number one ทางด้านงานถัก เราคือ number one ทางด้านอุปกรณ์ถัก และที่สำคัญเลย เราคือ number one ทางด้านคลิปวิดีโอสอนถัก ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนถักไว้เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่มือใหม่เริ่มต้นเลย ถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนไว้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซ่ของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลย ไปกันเลย สำหรับการเตรียมห่วงหลังเนี่ยนะครับ ผมก็จะตัดในส่วนของเชือกเทียนเนี่ยมาเอ่อ ความยาวสักประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยี่สิบ นิ้วพอนะ เมื่อเราตัดมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทบครึ่งในลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้นะครับ เชือกตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูกันตรงนี้ เชือกตัวนี้นะครับ เชือกที่มันเป็นตัวสร้อยเนี่ยนะครับเนี่ย ที่มันเป็นตัวสร้อยพระเนี่ยนะครับ แล้วก็จับรวบมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ เราก็มัดนะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากนะครับ ว่าจุดกึ่งกลางตรงตรงนี้เราต้องมัดให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ต้องนะครับ โอโซ่มีเทคนิคให้นะครับ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้แล้วกันนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วเนี่ย อ่า นะครับ เมื่อเรามัดตรงกึ่งกลางเนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำกันแบบนี้ นะครับ จับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ เมื่อมันอยู่ตรงกึ่งกลางเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะใช้มือประคองนะครับ ผมจะใช้วิธีมัดบนล่างเหมือนที่เราขึ้นห่วงด้านบนนะครับ แต่จะใช้มือประคองเอาในลักษณะแบบนี้ อ่า เดี๋ยวนะ ถ้าผมทำแบบนี้นะครับ พี่น้องมือใหม่ของเราคงจะลำบากนะครับ เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์มาช่วยดีกว่า ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ที่ผมนำมาเสริมเนี่ยจะเป็นเข็มขัดนะครับ นะ อ่า เข็มขัดนะครับ ทีนี้นะครับ เข็มขัดเนี่ยเราจะเอา ของไว้ของไว้ที่เอวของเรานะครับ ของไว้ที่เอวของเรานะ แล้วทีเนี้ยสร้อยตัวนี้นะครับ เราก็จะเอามาเกี่ยวใส่ตรงนี้ นะครับ เกี่ยวใส่กับไอ้ตัวตะขอเนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยจะสังเกตดูเนี่ยนะครับ ที่เรามัดไว้เนี่ย เรา ส่วนสร้อยฝั่งเนี้ยเราก็จะเอามาเกี่ยวใส่กับตัวเข็มขัดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ นะครับ เราก็จะตึงสร้อยแล้วทีเนี้ยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ มันก็จะ มันก็จะง่ายนะครับ กับพี่น้องมือใหม่ของเรานะ สังเกตดูนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อเราตึงสร้อยเสร็จแล้วในลักษณะนี้ เราจะใช้วิธีการมัดบนล่างนะครับ อย่าไปมัดรวบกับเส้นนี้นะครับ เวลามัดนะ มันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างของมันนะครับ เวลาสอดเชือกเนี่ยสอดเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะ ก็แบบนี้นะครับ อ่า เวลามัดอย่าไปมัดรวบเส้นล่างเข้ามาด้วยนะครับ ข้างล่างนี้ไม่เกี่ยวนะ ทีนี้นะครับ เราก็มัดในลักษณะแบบนี้ มัดบนทีนี้ ก็แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็มัดล่าง มัดบน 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 ประมาณนี้นะครับ เราจะมัดมาประมาณสัก หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เรามัดตรงนี้นะ ทีนี้นะครับ เราก็ถอดมันออกมาเลย เรามัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเช็คดูนะครับ ว่ามันอยู่กึ่งกลางหรือเปล่า อ่า คือผมทำเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางเลยนะครับ มันอยู่กึ่งกลางของสร้อยเลยนะ ทีนี้นะครับ กรณีที่เรามัดแล้วมันไม่อยู่กึ่งกลางเนี่ยนะครับ ผมก็มีเทคนิคมาบอกนะครับ เทคนิคนะครับ กรณีที่เรามัดแล้วมันไม่อยู่กึ่งกลางเนี่ยนะครับ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วได้ขนาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้กันก่อน เดี๋ยวจะได้บอกเทคนิคกันทีหลังนะครับ นะครับ ตัดตรงนี้ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จุดเปลวไฟเนี่ยให้มันโดนเฉพาะส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับ อย่าให้มันไปโดนส่วนอื่นนะ ก็ประมาณนี้ เมื่อเราจุดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเรามาวัดดูแล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ตรงนี้ มันจะเลื่อนยากนิดนึงเนี่ย เห็นไหมนะครับ ใช้ออกแรงหน่อยนะครับ ก็เลื่อนเอาในลักษณะแบบนี้นะครับ มันสามารถเลื่อนได้นะอ่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้หยดกาวหยดอะไรนะครับ มันสามารถเลื่อนได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนมาเนี่ย แต่สังเกตดูมันไม่ได้อยู่กึ่งกลางใช่ไหม แล้วก็ถอยมันออกมา เนี่ย ค่อยๆขยับนะครับ แล้วก็เล็งดูมันกึ่งกลางหรือยัง ยังไม่กึ่งกลาง แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ เนี่ย มันกึ่งกลางแล้วนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ ผมอยากให้นะครับ ฟังที่ผมพูดทุกคำพูดนะครับ นะ อย่าดูแต่ตานะครับ หูต้องฟังด้วยนะ ถ้าคุณไม่ฟังเนี่ย คุณจะไม่ได้เทคนิคอะไรเลยนะครับ จะรู้แค่เอ่อทำแบบนี้ อ๋อ แบบนี้ใครก็ทำได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ แต่คุณจะไม่รู้เทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นให้ฟังที่ผมพูดทุกคำพูดนะครับ อ่า เมื่อเราขึ้นรูปตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาประกอบกันห่วงด้านหลังนะครับ ในส่วนของการประกอบห่วงหลังเนี่ยจะสังเกตดูตรงนี้นะครับ ห่วงที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ เราก็มาประกบใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ทำแบบนี้นะ พยายามนะครับเล็งดูให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ตรงจุดศูนย์กลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยครับ กดไว้นะครับ แล้วเราก็มัด มัดตรงนี้นะครับ นิ้วโป้ง นิ้วชี้เนี่ยครับ เอากดไว้แบบนี้ ฝั่งนี้เราก็ดึงแบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะนี้ ดึงให้มันแน่นนะครับ แล้วก็มาเล็งว่ามันตรงไหม มันตรงไอ้ตัวนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยมันตรงมันอยู่กึ่งกลางเลย เมื่อมันตรงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาหยดกาวร้อนใส่นะครับ กาวร้อนเนี่ยเราก็มาหยดใส่ตรงนี้นะครับ ห้ามบีบนะ ค่อยๆหยดนะครับ ทำช้าๆใจเย็นๆ เนี่ยนะครับ เราหยดใส่แค่นี้พอนะครับ มันจะแข็งเลยทีนี้เห็นไหม ตัวไหมเนี่ยมันจะแข็งเห็นไหมครับ จะแข็งนะครับ เมื่อเราหยดกาวร้อนใส่แล้วเนี่ย เราจะใช้กรรไกรนะครับ มาตัดปลายเชือกเนี่ย ตัดให้มันสุดเลย เนี่ยนะครับ ตัดให้มันสุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือแข็งแรงนะครับ เราก็จะมาเย็บทับอีกทีนึงด้วยไหมทองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเย็บกันห่วงหน้าก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่ห่วงหลังนะครับ